แล้วอันนี้เขาจะแขวนไว้ทำอะไร อันนี้ไม่ได้แถมหนังกระติกไปให้นะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> น่าจะเป็นของทางทีมงาน สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ตุ๊กอีกครั้งนะคะ กับรายการเซลล์มาช่วยขายรถค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กมีรถนะคะ สวยพรีเมียม luxury นะคะ ในราคาที่สัมผัสได้นะคะ มานำเสนอกัน คือเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID 2013 สีดำคันงามคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสภาพรถเป็นยังไงนะคะ ภายนอกเป็นยังไงนะคะ มารับชมกันค่ะ สำหรับเจ้า TOYOTA CAMRY นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษก็คือเป็นตัว 2.5 นะคะ Hybrid นะคะ เป็นพลังงานผสมระหว่างเบนซินกับพลังงานไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ประหยัดนะคะ แรงเร็วประหยัดขับขี่ smooth นุ่มนวลนะคะ แล้วก็มีออปชั่นเสริมพิเศษนะคะ เข้ามามากกว่าตัว 2.0G ทั่วไปนะคะ ทางด้านกระจังหน้านะคะ คันนี้เป็นโฉมปี 2013 นะคะ เราจะได้เป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ คู่หน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแสงสีเหลืองนะคะ พร้อมด้วยกระจังโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรา luxury นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ สัญลักษณ์สีฟ้านะคะ แสดงถึงว่าตัวนี้เป็นออปชั่นตัวไฮบริดนะคะ มาดูทางด้านข้างกันนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะล้อแม็กอัลลอยนะคะ แท้ๆจากของเดิมโรงงานมาเลยนะคะ เป็นขอบ 17 นะคะ ยางเป็นปีสัปดาห์ที่ 25 นะคะ เป็นปี 2020 นะคะ ยางยังใหม่นะคะ ดอกยังแน่นๆ คมๆ อยู่เลยเนาะ ซื้อไปไม่ต้องวุ่นวายเรื่องยางเลยนะ เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆ คันนี้นะคะมาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดมากับตัวรถเนาะ มาดูกันทางด้านภายในกันนะคะ ว่าสภาพบอดี้เป็นยังไงนะคะ คันนี้เดี๋ยว guideline นิดนึงนะคะ เป็นรถนะคะ ประวัตินะคะ เจ้าของมือเดียว แต่ว่าในเล่มเนี่ย ลูกค้าเขามีการรีไฟแนนซ์กันเนาะ แต่ถ้านับลำดับความครอบครองแล้วคือเจ้าของป้ายแดงมือเดียวนะ ดูรอยเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้า คมชัดนะคะ เรียงตัวเม็ดกลมสวยงามค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยโค้ดตัวถังนะคะ ยังสวยงามนะคะ อยู่ครบเลย ไม่เคยมีการแกะทำสีหรือพ่นทับหรือว่าลอกออกใด ๆ นะ มาดูกันทางด้านบานหลังนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวนะคะ เม็ดกลมสวยงามเลยค่ะ ฝ้ายังแข็งๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะ มาดูกันทางด้านหลังนิดนึงนะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ทางด้านหลังนะ ที่แถมมาให้กับตัวรถนะ แล้วก็เป็นกระจังโครเมียมนะคะ กระจังด้านท้ายนะคะ เส้นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ โลโก้นะคะ mark นะคะ ครบเลยค่ะ มาพร้อมกับ parking sensor นะคะจำนวน 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ไว้กะระยะถอยทางด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองถอยทางด้านหลังด้วยเช่นกันนะคะ ฝาท้าย วันนี้จะออกแนวแบบเรียบร้อยเป็นพิเศษไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่วันนี้ มาดูทางด้านฝาท้ายกันนะคะ อันนี้คือเป็นห้องบรรทุกสัมภาระทางด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะเนาะ มาพร้อมกับแผ่นยางนะคะ ติดมากับตัวรถให้ไปเลยนะคะ ดูเป็นหลักฐานนะคะ เวลามาดูรถนะ ต้องมีตัวนี้ไปด้วยเนาะ อันนี้เราไม่มีการดึงออกใดๆเลยนะ ให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ มาดูทางด้านห้องเก็บยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือประแจนะคะ แม่แรงนะคะ อยู่ครบค่ะ ยางอะไหล่ก็เช่นกันค่ะ ของเดิมติดรถมาพร้อมกับแม็กขอบ 17 นะคะ ไม่เคยสัมผัสพื้นดินเลยนะ มากันครบๆเลย สำหรับแบตเตอรี่คันนี้นะคะ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนชุดใหญ่ไปเมื่อปี 2019 เองนะคะ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ สามารถใช้ยาวๆได้เกือบ 10 ปีเลยค่ะ อุ่นใจมั่นใจค่ะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบ maintenance เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรถที่ตอนนี้ไฮบริดอ่ะพี่ตุ๊กบอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้ว มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเทคโนโลยีที่แปลกใหม่เนาะซึ่งมันก็ตอนนี้มีมานานกันต้องมีเกิน 10 ปีแล้วแหละ มาดูกันทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ทางด้านห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะ ขอดูเรื่องสภาพตัวถังกันเนาะ เช่นเดิมค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม เอาง่ายๆว่าซ้ายขวาหน้าหลังรถไม่เคยโดนมานะ ดูรถไม่เป็นนะคะ หลังจบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะ สบายๆค่ะ ไม่ต้องคิดมากเลย มาดูทางด้านฝั่งคนขับนิดนึงนะคะ แน่นมาก เหมือนไม่เคยแกะ เห็นไหมคะ สวยงามทั้ง4บานเลยนะ โอเค มาดูกันทางด้านห้องเครื่องนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะ แต่ถ้าเป็นตัวเบนซินธรรมดามันก็จะมีเครื่อง 2,000 เนาะ แต่คันนี้ถ้าเป็นไฮบริดมันต้องเป็น 2,500 2,500 ได้ความประหยัดแล้วก็แรงที่ขับเคลื่อนจากไฮบริดนะคะ มันสามารถเป็นแรงเสริมช่วยในการเพิ่มความเร็วของเราได้นะคะ คนที่ขับไฮบริดจะรู้เลยว่ามันมาก คนเข้าวงการนี้นะคะ จะ move on จากวงของไฮบริดไม่ได้เลยพี่ตุ๊กบอกเลยนะคะ แรกๆนะคะ เชียร์ให้ลูกค้าซื้อกลัวทุกรายค่ะ แต่พอซื้อไปแล้วนะคะ คันที่2วิ่งมาหาพี่ตุ๊กมีไฮบริดไหมจะไม่ใช้เบนซินแล้ว เพราะว่าอะไรคือคนที่เข้าไปอยู่ในวงนี้แล้วเราจะบอกเลยว่ามันทั้งแรงทั้งดีทั้งเร็วแล้วก็คุ้มจริงๆ ห้องเครื่องนะคะ เห็นไหมคะ ฝาน็อตกระโปรงนะคะ ยังเดิมๆเลยนะคะ เดิมบางทั้งคันเลยค่ะน็อตไม่เคยขยับเลย ทั้งด้านแก้มด้านข้างก็เช่นกันนะคะ ยางยังไม่มีกรอบไม่มีแตกนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ เครื่องยนต์ทำงานนี่คือสตาร์ทเครื่องนะ ตอนที่รีวิวนี่คือสตาร์ทเครื่อง จะบอกว่าสิ่งที่ได้ไปคือเครื่องเงียบมาก สำหรับคนที่เกลียดเสียงเครื่องยนต์ที่มันดังๆอ่ะมันเหมาะกับการใช้คันนี้มากที่สุดเลยพี่ตุ๊กบอกนะ เห็นไหมคะ นี่คือกลไกการทำงานนะคะ ค่อนข้างเงียบสนิทนะคะ มาดูกันที่พวกท่อยางนะคะ รอยอาร์คต่างๆนะคะ เห็นไหมคะทำงานได้อย่าง smooth และนุ่มนวลนะคะ คือไม่มีรอยแตกไม่มีฉีกขาด ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะ หรือว่าคราบน้ำอะไรที่มันล้นออกจากกระปุกพวกอุปกรณ์กลไกในการเดินเครื่องนะ พวกพลาสติกต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบในห้องเครื่องนี่คะก็ค่อนข้างที่จะสวยงามสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ มาดูรถจริงมาสัมผัสดูได้ค่ะ ขับดีมากคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันทางด้านบนฝากระโปรงกันนิดนึงนะคะ รอยโลโก้นะคะ พวกรอย mark ต่างๆนะคะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยที่แบบรอยแงะ รอยแกะ รอยพ่นทับนะคะ คันนี้เดิม เดิมจริงๆ หน้าเดิมหลังเดิมข้างก็เดิมค่ะ รถสวยค่ะ ภายในห้องโดยสารเป็นยังไงมาชมกันค่ะ ด้านขออนุญาตนั่งนะคะ มาแล้วคันนี้นะคะเป็น Camry นะคะ ภายในจะได้อารมณ์สีเบจนะคะเดี๋ยวมาดูกันทางด้านคอนโซลนะคะ คันนี้นะคะเป็นคอนโซลหนังนะคะ ผสมกับลายไม้นะคะ แซมตรงช่องกลางนะคะ แล้วก็หน้ากากกิวแอร์นะคะ ให้อารมณ์ความหรูหรานะคะ เน้นความแบบ เขาเรียกอะไรอะความหรู ความพรีเมียม ความที่เป็นแบบ ดู high นิดนึงนะ เวลานั่งแล้วแบบ คือเป็นแนวมันจะไม่ผู้ใหญ่ก็ไม่เชิงจะเป็นแนวที่แบบดูผู้ดีผู้ดีอะอะไรประมาณนี้นะ ห้องโดยสารนะคะคำว่า Camry เนี่ยมันจะให้นิยามความสบาย เวลานั่งเนี่ยมันให้อารมณ์ที่แบบว่า มันสบายมากอะจะใกล้จะไกลนั่งสบายจริง ๆนะคะ ต่อให้รถติดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันให้อารมณ์ความที่แบบว่า นั่งรถแล้วไม่ได้เหมือนการเดินทางอะมันเหมือนเป็นการนั่งโซฟาขนาดใหญ่แล้วแบบ แอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะ นั่งชิลๆอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนื่องจากเบาะเขามันจะเป็นเบาะขนาดใหญ่นะคะ มันจะเสริมนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีลมนะคะ ช่วยเป่าทางด้านล่างสัมผัสได้เลย ปุ่มมันจะอยู่ control ตรงนี้นะคะ จะมีเฉพาะแค่คู่หน้านะคะ เบาะตัวหลังไม่มีนะ ลมเย็นมันจะออกจากทางรูทางด้านนี้ เวลาเราจอดรถในที่ตากแดดอะค่ะ ลูกค้า สังเกตไหมถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ย เราไปจอดแบบ car park ที่มันแบบแดดจัดๆอะข้างในมันเหมือนตู้อบเลยถูกไหมคะ แต่เพียงแค่ว่าเราสตาร์ทรถแล้วเราแบบไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นนะขึ้นมาปุ๊บรับรองไม่ลวกผิวหนังของท่านแน่นอน คือแล้วมันจะแบบ มันไล่ความร้อนดูดอากาศความร้อนออกจากข้างนอกไป มันเย็นจริง ๆ มันได้ความฉ่ำได้ความเย็นนะคะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นจอกลางนะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะเขาเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงมาใหม่ เป็นโซนี่ มันก็เลยไม่ได้เป็นของเดิมจากโรงงานไปเนาะ อันนี้พี่ตุ๊กก็แจ้งตามตรงนะคะ เป็นยี่ห้อโซนี่นะคะบลูทูธมีนะคะ ระบบการสั่งงานอะไรต่างๆนะคะ ลูกเล่นก็คือใช้ได้ครบนะ มาดูกันในส่วนของพวงมาลัยนิดนึงนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ตัดกับลายไม้นะคะ ก็ให้ความหรูหราพรีเมียมเช่นกัน ดูแพง ดูสวยดูแพง แล้วเวลาจับก็กระชับถนัดมือนะคะ เวลาเราจะเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยจับกระชับมาก ตุ๊กชอบมาก มาพร้อมกับระบบ multifunction นะคะ แล้วก็ Cruise Control ทางด้านนี้นะคะ เลขไมล์นะคันนี้นะคะ วิ่งมาแล้วอยู่ประมาณ 129,000 กิโลนะคะ แต่การันตีไมล์แท้ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เนาะ โอ้รถออกห้างป้ายแดงนั่นเกือบ1.6 ล้านประหยัดเป็นล้านนะคันนี้บอกก่อนนะ จองได้รีบจอง จัดได้รีบจัด ใครมาก่อนได้ก่อนพี่ตุ๊กบอก เพราะรถสวยๆมันหายาก คันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะคะ ก็คือมันจะมีม่านไฟฟ้าทางด้านหลังมาให้นะคะ ขออีกทีนะคะ เห็นไหมคะ มันคือแบบ คือมันดีอ่ะ ดีมันจะพูดว่าอะไรอ่ะ เป็นกุญแจอีโมนะคะ มีให้2ดอกนะคะ เป็น keyless start ค่ะ ไม่ได้เป็นแบบรูปแบบมานั่งบิดอะไรกันแล้วนะ ดูยังไงมันก็ดู luxury อ่ะ พวกคอนโซลต่างๆนะคะ ช่องวางแก้วใดๆก็ยังสวยงามอยู่นะ ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนนะคะ หาได้น้อยมาก เป็นรถมือสองที่แบบว่าโอ้รักษาสภาพได้ขนาดนี้นี่รถหลายปีแล้วนะ ถือว่าชั้นหนึ่งอ่ะเจ้าของเดิมขอชื่นชมเจ้าของเดิมเลย ไม่มีกลิ่นอับบุหรี่นะคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันทางด้านหลังนะคะ ว่าเวลานั่งแล้วแบบมันให้ feeling ยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ แดน มาแล้วมากับทางช่องหลังนะคะ คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะ ถ้าตัวพรีเมียมมันหลังมีเดี๋ยวจะมารีวิวให้เป็นพิเศษนะคะ ก็คือถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยเบาะหลังอ่ะมันจะสามารถปรับเหมือน first class อะค่ะ มันจะมีปุ่มรีโมทสั่งการตรงนี้เนาะ แต่ตัวนั้นนะหาจับยากมากจริงๆ ถ้าเฮียเขาซื้อมาเดี๋ยวตุ๊กจะต้องรีวิวก่อนใครให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะคะ ได้ชมกันก่อน แต่คันนี้ก็เอาเป็นแบบ manual กันไปก่อนเนาะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นกัน แต่มันให้ความที่แบบว่า นั่งสบายอะสำหรับคนที่สรีระค่อนข้างสูงใหญ่นะคะ จะบอกเลยว่านั่งสบายมากไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลย หรือว่าคนที่มีลูกเล็กนะคะ ก็สามารถวางคาร์ซีทได้อย่างสบายๆ เพราะว่าไอ้เจ้าเบาะตัวหน้าน่ะ ข้อดีของทางด้าน Toyota Camry นะคะ เขาจะมีปุ่มปรับพิเศษให้อะค่ะ เราไม่ต้องไปเอื้อมมือไปทางที่กดไฟฟ้าข้างๆใช่ไหมคะ ให้เอี้ยวให้ปวดหลังอะไร เราสามารถกดปุ่มจากตรงด้านข้างตัวเบาะได้เลยค่ะ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องการปรับอากาศภายในรถนะคะ ก็มีช่องแอร์แถวหลังให้ ไม่ต้องไปแย่งสูดอากาศหายใจจากตัวหน้านะคะ เย็นได้ดั่งใจ ซื้อคันไหนนะคะ เตรียมผ้าห่มไว้ในรถแน่นอนค่ะ Camry แอร์หนาวจริงๆ ตุ๊กการันตี แต่บอกนะคะว่าคันนี้นะคะที่ตุ๊กให้นะคะ เป็นรถ 5 ดาวเกรด A เลยแล้วกัน เพราะว่าภายนอกภายในนะคะ สวยสะอาดฉ่ำจริงๆ มันหาข้อติได้ค่อนข้างน้อยนะ พี่บอกเลยก็สำหรับใครที่มีโจทย์ในใจนะคะ หาเป็น Camry เพื่อจะเป็นรถมือสองไว้ใช้สักคันนะคะ อยากให้รับคันนี้ไว้พิจารณาในใจดู หรือใครที่หาอยู่แล้วแล้วคิดว่าแบบว่า มันถูกตาต้องใจนะ ไม่อยากให้คิดนาน อยากให้รีบโทรลงมาจากที่อยู่ด้านล่างนี้ของทาง TK Good Car นะคะทักหาตุ๊กได้เลย ตุ๊กยินดีช่วยดันไฟแนนซ์ให้เต็มที่ค่ะ ให้พี่ได้รถใช้จริง รถสวยๆอย่างนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ อย่าดูนานคิดนานนะคะ ดูก่อนรีบโทรก่อนค่ะ อย่าทิ้งไว้ให้นานแล้วคุณจะไม่ได้รถนะ ถึงวันนั้นจะเสียดายนะคะ โปรโมชั่นราคาอะไรยังไงเดี๋ยวสรุปท้ายรายการทางด้านหน้าค่ะ สำหรับเจ้า Toyota Camry 2.5 นะคะ 2.5 ปี 2013 ไฮบริดคันงามคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1,600,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในมือของ TK Good Car นะคะ ทางตุ๊กนะคะ ขอเสนอขายในราคาพิเศษอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปร่วมกว่าล้านกว่าบาทนะคะ สภาพไมล์นะคะ ไมล์แท้นะคะ วิ่งไปเพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รถประวัติดีมากนะคะ ป้ายแดงมือเดียวนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะ เบาะหนังไม่เคยแตกเลยนะคะน็อตไม่เคยมีขยับนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วม ใครที่หาคันนี้อยู่นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เพียงแค่ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้จริงนะคะ ดันได้จริงทุกอาชีพค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% หรือจะเลือกผ่อนยาวถึง 84 งวดก็สามารถทำได้นะคะ หากสนใจนะคะ ติดต่อมาทางที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ หรือทักหาตุ๊กนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูล เชิงลึกของคันนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนเพจของทางตุ๊กนะคะ แล้วก็เป็นแฟนเพจของทาง TK Good Car นะคะ อยากจะชมรถสวยๆ ดีๆ ที่อัปเดตแรกเข้ามาก่อนใครนะคะ รบกวนช่วยกดคนละ1ไลค์หรือคนละ1แชร์หรือกด Subscribe หรือจิ้มไปตรงที่กระดิ่งนะคะ คุณจะได้รับรู้และรับทราบข้อมูลรถดีๆ เรื่องราวดีๆ จากทางเราก่อนใครค่ะ หากวันนี้นะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูง พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ว่าตุ๊กจะเอารถอะไรสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ได้ชมกันนะคะ หรือใครอยากจะดูรถคันไหนที่เป็นแบบพิเศษพิเศษนะคะ รบกวนคอมเมนต์ทางด้านใต้ล่างนะคะ ครั้งหน้าตุ๊กจะนำรถที่ว่ามันมีอยู่ในสต็อกที่ลูกค้าอยากจะดูอยากจะชม เอามาถ่ายรีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.